ราหูย้ายอังคารร่วมพระเสาร์เล็ง เมษพฤษภเมถุน ธนูสิงห์กัน มีเคราะห์หนักปัดเป่าเสริมดวงได้ ด้วยน้ำพุทธมนต์ในรูปแบบน้ำหอม เพียงแค่คอมเมนต์โดนใจก็รับไปเลย รับฟรีกับกิจกรรมทางช่อง
นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
ท่อไอเสียมีประโยชน์ยังไง ทำไมคนถึงเปลี่ยนกัน ส่วนประกอบของท่อไอเสีย สำหรับท่อไอเสีย เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เหล่าวัยรุ่น วัยแรงและขาซิ่ง นิยมปรับแต่งกัน เพราะในส่วนนี้มันมีความสำคัญเป็นอันดับต้นๆของการแต่งรถ จึงทำให้หลายๆโรงงานที่ทำการผลิตชุดท่อไอเสีย และปลายท่อไอเสียแต่งออกมาจำหน่ายกันมากมาย ส่วนการทำงานของระบบท่อไอเสีย จะเป็นอย่างไรนั้นวันนี้ Car of Know จะมานำเสนอกันครับ ท่อไอเสียคือ ท่อทางเดินที่ใช้ในการระบายไอเสียออกจากเครื่องยนต์ และลดเสียงในการจุดระเบิดให้น้อยลง แถมยังช่วยกรองมลพิษให้ออกมาภายนอกได้น้อยลง สำหรับเจ้าท่อไอเสียนี้ ที่มันออกมาจากเครื่องยนต์นั้นคือ สิ่งที่ยังคงเหลือจากการเผาไหม้ของน้ำมันเชื้อเพลิง ที่ทำการผสมกับอากาศหรือ ID ซึ่งมันจะประกอบไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนมอนอกไซด์ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ไนโตรเจนไดออกไซด์ ฟอสฟอรัส และพวกโลหะหนักต่างๆ เช่นตะกั่ว และโมลิบดีนัม ซึ่งเจ้าสารเหล่านี้จะออกมาในรูปแบบของก๊าซที่พุ่งออกมาภายใต้แรงดันของกระบอกสูบ และส่งต่อออกมายังท่อร่วมไอเสีย แล้วออกไปสู่ปลายท่อไอเสียต่อนั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Car of Know นำมาฝากกันในวันนี้ครับ หากเพื่อนๆคนใดมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากคลิปนี้ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยและแนะนำกันได้นะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการนำเสนอในครั้งนี้ คลิปต่อไปทางเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆ กับทางเรา